เอาล่ะนะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอน ภาษาอังกฤษกันนะ ว้าวภาษาอังกฤษ ผมรักภาษาอังกฤษ รัก โอ้ผม โอ้ ว้าวชอบอังกฤษ ว้าว เย้
เนี่ยโคตรเบื่อภาษาอังกฤษละ โอ้ยแต่ยังไงก็ต้องเรียน เพราะแม่บังคับ บอกแม่ว่าไม่ชอบ ก็ยังจะบังคับเบื่อ เบื่อโว้ย โอ้ย
โอ้ย อังกฤษอีกแล้ว นี่ทำอังกฤษมาสี่คาบแล้ว อยากโดดเรียนบอกเพื่อน ไปปะ
เฮ้ยได้เพื่อน คุณครูยังไม่เริ่ม เราไปขอครูเข้าห้องน้ำตอนนี้ยังทัน
ไม่เราจะไปขอเข้าห้องน้ำฉันจะโดดเรียนเว้ย
มันเป็นเทคนิคกับเพื่อนไปขอครูเข้าห้องน้ำ แล้วเราก็จะแอบหนีกัน
แต่โรงเรียนเราโคตรใหญ่เลยนะเพื่อน เราเริ่มคิดกันเลยหรือเปล่า
โหไม่ต้องห่วงหรอกเพื่อน เราอะ วิ่งเก่งอยู่แล้วแกรู้อยู่
จริงด้วยพวกเรานักวิ่งอันดับหนึ่งของโรงเรียน ดีกว่าไปไปดีกว่าเพื่อน
ได้มันต้องอย่างนี้ดิ คุณครูครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะครับ
โอ้ได้เลยจ้านายคน
เฮ้ยเพื่อนโอกาสมาแล้วไปกันเลยสิวะ
มันต้องงี้ดิ ไป สิบนาทีผ่านไป เฮ้ยเพื่อนเราเดินมาสิบนาทีกันแล้วนะ ยังไม่เจอทางออกเลยนี่แกพาฉันมาถูกที่หรือเปล่า
โหเพื่อนไม่ต้องเป็นห่วงฉันมาถูกที่ล่ะ ตอนเราเข้าโรงเรียนเราก็เข้าทางนี้นี่
แกจะบ้าเหรอเราเข้าข้างหลัง เพราะ เอ่ออาคารเรียนเราอยู่ใกล้ข้างหลังมากแล้วแม่ก็บังคับ
โอ้ใช่จริงด้วยฉันไม่เคยเข้าข้างหน้าเลย
เราเดินกันต่อดีกว่าเพื่อน
โอเคเพื่อนเราจะไม่หยุดกัน
นี่แกเลียนเสียงฉันปะเนี่ย
ไม่ได้เรียน แค่เสียงเปลี่ยนเฉยๆ
โอ้ โอเค ไปกัน เย่
ไป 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 อย่าเหยียบหัว
ไม่นายคอนมาช้าจังเลย ฉันคิดไว้แล้วว่ามันต้องแอบโดดเรียนแน่ๆ ทุกคน เดี๋ยวคุณครูขอไปเข้าห้องน้ำสักห้านาทีก่อนนะ ได้เลยครับคุณครู เฮ้ยเพื่อนตัวอยู่อีกนิดเดียว พร้อมกันเลยยังรีบวิ่งกันเลย
ใช่เพื่อน ไปกันเลย
นี่พวกเธอจะไปไหน โดดเรียนกันเหรอ เปล่านะครับ ผมมาเข้าห้องน้ำเฉยๆ ผมมามาเข้าห้องน้ำเฉยๆ
พวกเธอไม่ต้องมาโกหกครูเลยนะ ห้องเดี๋ยวนี้ ไม่แน่นอนครับคุณครู
เฮ้ยพูดหนีหนี
ได้
หนีแล้วเพื่อน
ใช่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 หนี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 
เพื่อน
เพื่อน ประตูอยู่ตรงนี้ รีบปีนเร็ว
โอ้ยเพื่อน
อ่ะเอียพวกเธอหนีไม่พ้นหรอก เฮ้อไม้บรรทัด กับไม้บรรทัดของคุณครู อย่าคิดที่จะหนีนะ
เพื่อนฉันขึ้นได้แล้ว นายทำได้ เพื่อนนายทำได้
เยี่ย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 อ้อแขนฉัน
ไม่ต้องห่วงเพื่อน ยังไงเราก็หนีได้ นายทำได้
โอเคเพื่อนเยี่ยเยี่ยเยี่ย
อุ้ยเพื่อนฉันรอดแล้ว
เยี่ยมเลยเพื่อน ฉันมียายูลิ่งพอดีเดี๋ยวฉันจะไปช่วยโอเคกระโดดนี่เธออยากคิดที่จะหนีเชียวนะ
เพื่อนคุณครูอยู่หลังนายนายรีบๆขึ้นมาเร็ว
โอเคเพื่อนฉันทำได้ ฉันทำได้ เย้
ฉันทำได้แล้วเฮ้ยเพื่อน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 ฉันทำได้
ฉันทำได้
เฮ้ยนายทำได้
นี่ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะพยายามลงไปให้ได้ แกตายแน่ ไปก่อนละอ้า